สวัสดีครับจากร้านกงจักการเกษตรเลิงนกทานะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมจากบ้านบากนะครับอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับได้มาซื้อเครื่องคูเกต้าเซทีร้อยแปดสิบพัดนะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปเลยครับติดไดสตาร์ทสวิตกุญแจนะครับพร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับดานข้างนะครับ สตาร์ทสวิต์กุญแจนะครับตัวนี้ก็สวิตซ์กุญแจสองลูกนะครับมีแผงไฟนะครับแผงไฟตัวนี้ก็เป็นสายตัวนี้สีแดงกัวบวกนะครับกัวบวกมาจากตรงนี้อันนี้กั้วลบนะครับขั้วลบด้านในครับเห็นขั้วลบเนี่ยครับด้านในตรงนี้นะครับ นี้ก็มีไฟหน้านะครับระบบ LED นะครับสามารถเปิดติดไฟสูงต่ำได้นะครับผม LED ตัวนี้นะครับข้างบนนี่ก็รับประกัน3ปีนะครับรับประกัน3ปีของปูปูตาครับรองรับน้ำมัน B20 นะครับรับประกัน3ปีเต็มนะครับ3ปีเต็มปูปูตา แซดพีร้18แรงนะครับลูกค้าเอาไปใส่รถอ e ีแตนนะครับผมรถอ e ีแตนนะครับผมตัวนี้ก็ได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็องกันสนิมน้ำน้ำมันเรียบร้อยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเหลือจะทำการลองเครื่องให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลาจากเราครับบ้านบากอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนี่ครับมาด้วยกันสองคนครับ ทางร้านเรามีทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่เซตทีร้อยสิบจนถึงร้อยแปดสิบนะครับมีทุกรุ่นเดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะครับ ของเครื่องประมาณนี้นะครับให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าจากอำเภอดอนตาลน,นะครับจังหวัดมุกดาหารบ้านบางนะครับผมสองร้ลานตาลครับตาล้านนะครับผมรถลูกค้ารับถึงหน้าร้านนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเรืองข้าจังหวัดยะโสธรครับ ลูกค้าที่ไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์0627545665 0627545665 0811206955ครับนี่ครับร้านเราโกงจาับก,การเกษตรนะครับผม1997ครับนี่งทางร้านนี้บริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมลูกค้าสนใจก็โทรมาสองเบอร์นี้นะครับได้ครับ ก็ราคาก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ